กัสครับทางด้านของ Muslim ทรี ดี อาคาริกับรีซินนะเห็นทางด้านของ GeForce วันเล่นได้ดีตัดมาเลยครับ steal pick ครับ อ่ะต้องงัดแผนสำรองมานะฮะหยิบแชร์คานมาเลนก้าครับ ตามด้วยไคสะฮะ คือคนอาจจะไม่คุ้นภาพนะครับของ โอ เซเว่น ที ในในโหมดบาลอนแต่ พูดถึงจักรวาลก่อนหน้านู้นเกมคอมพิวเตอร์เลยตอนที่แกเป็นมือโปร เอ่อตอนเข้าวงการแรกๆแกเด่นแกดังมาจากการเล่นเลนซุยไซนะ เลนซุยไซเกมอื่นก็คือเลนบาลอนนั่นแหละนะฮะ การเล่นครับกับทางด้านของวารัสครับนะฮะ The Last Hope เองแล้วก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับการเล่น mage นะแต่เกมนี้นะครับนะฮะจักรวาลนี้ wildrift มาเล่นเป็นทางด้านของ เอ ดี ซี ฮะ แล้ววารัสต้องบอกว่าตอนนี้ god tier ถามว่าทำมันเก่ง มันยิงโป๊กไปข้างหลังยิงง้างสุดแขนเก่งกล้ามแขนแล้วไปแล้วมันกันยากมากๆเพราะ ลำแสงมันกันไม่ได้ครับธนูมันกันไม่ได้ครับมันทะลุฮะ โอเลน่าครับกับจาวันโฟฮะ ดับดีนะ ทั้งสองทีมดับดีเลยบรอมครับกับอาคาริครับอาคาริหลุดมาครับ อืม อาคาริใครอ่ะ อาคาริกลางสิอย่างเงี้ย เป็นอาคาริของ ดาเวนนะ น่าจะอย่างนั้น มีก็เฉียด Challenger กันนะซีซั่นนี้ขึ้น Challenger ยากครับนะเพราะว่าแต้มใช้เยอะ มันไม่ใช่แค่ในประเทศเราไงมันต้องไปแย่งชิงกับประเทศอื่นด้วยไง
Welcome to Wild Rift.
ซิปแซฟครับนะฮะโอเลียนาครับนะฮะขนมฮะ เออ ขนมขออนุญาตเรียกขนมแล้วกัน
Minions have spawned.
นะครับกากัสครับแมชชีนนะ เอ ดี ซี แมชชีน ไคสะครับ จี โฟร์ วัน ครับเลนกา และ พีฮันวูอ่าเกาหลีเกาหลีหน่อยจาวันโฟฮะ เอ๊ะจาวันโฟจาวันโฟ support ครับ โอเซเว่นทีครับกาเลนครับดาเวนครับ อาคารินี่ฮะเดอะลาสโฮปครับ รับหน้าที่เป็นทางด้านของวารัสครับบรอมครับซินเนียครับและแซดแซดลีซิน แม่โอเลียนาเป็น Conqueror นะครับไม่ได้เอา Phase Rush มานะครับ ก็ต้องบอกเลยครับถ้านับแต่อดีตการละแต่ก่อนแรงกว่านี้เยอะอ่ะแล้วตรงนี้ไปทำอะไรกันมาครับเลือดเกินครึ่งหลอดกันแล้วฮะศึกคนชนคนครับ เกมนี้เล่นกันไวมากนะครับเพราะงั้นพริบตาเดียวเราอาจจะจับภาพไม่ทันนะต้องสมาธินิดนึงนะ จีฟอร์สวันครับจะเอาตั้งแต่เวลสองเลยฮะรออยู่ปั๊บจังหวะนี้แทงมา stun ไม่โดนครับแม่จีฟอร์สวันกระโดดใส่ทางด้านของบอลแล้วกันไงซีเนียบอกมีโล่แต่จริงโล่ไม่ได้ช่วยกันอะไรครับแล้วเข้ามาเวทเลยครับ แสนแสนครับบอกเห็นข้างล่างเยอะเหรอ ขนมรู้ครับบอดี้สแลมมาครับ อ้าวอิเล็กโตคิวด้วยแล้วขึ้นทางด้านของอีกไนท์หันกลับไปยิงอีกทีนึงยิงอีกทีนึงนะฮะได้เรียบร้อยครับแต่เสียชีวิตไปเช่นเดียวกันครับโอเซเว่นทีครับเข้ามาเก็บให้ฮะตัดทางด้านของโอเลน่าไป หนึ่งหนึ่งกันทั้งคู่ครับแล้วจีฟอฟวันครับ มาเอาทางด้านของบูบัฟเขา ตัดมาตัดกลับไม่โกงครับแล้วคุมกูตรงนี้เอาไว้ได้ วินเทอร์ไบค์ครับกระแทกหน้าไปหนึ่งครั้งฮะเยียนหูต้องออกครับ ตรงนี้ครับทีฟอฟวันทีฟอฟวันบอกไม่ฟาร์มละฟาร์มกับคนนี่แหละเวลสี่ฮะ ไม่ใช่เมาคีครับนะอันนี้เลนกาฆ่าสัตว์เลนกาฆ่าสัตว์นะฮะ อ้าวแล้วกระโดดมาหนึ่งโฮกกระโดดไปสองโฮก หรือซินแซนมาครับ เปิดสแกนไปเจอหวาดตรงนี้ โอ้ตรงนี้ครับขนมฮะโดนโอเซเว่นทีไปหนักครับเพราะเขามี red buff ครับ warp กลับไหมซีเนียร์ตัดใจที่จะไม่ warp กลับนะฮะ แต่ดีซีแมชชีนครับ ตอนนี้ พี่ก็ทะลึ่งพยายามไปถ่างในเกมว่ามันเรียงได้ไหมมันต้องเรียงที่นั่งคนดูอะนะ แต่ก่อนหน้านี้ ก่อนทำทัวร์นาเมนต์น่ะคนดูคนดูพี่จะเห็นพี่เคย test แล้วมันมันไม่ได้สมัยก่อน สมัยนี้อาจจะปรับแล้วคนน่าจะบ่นแหละพี่ว่าใครคนที่บ่นไม่ใช่ใครหรอก คนจัดทัวร์นาเมนต์หลักอะแหละ คงบ่นทาง Riot ไปเยอะว่ามึงจะทำ random ทำไม มันควรเรียงตำแหน่งได้ อืม หนึ่งหนึ่งกันอยู่ตอนนี้ครับนะฮะสามสิบวินาทีครับมังกรจะเกิดครับแต่มังกรตัวนี้อาจจะโดนทิ้งได้นะครับด้านบนอาจจะเป็นที่ถูกได้กันแทน เป็นมังกรที่มักถูกทิ้งเสมอ ปั๊บยกเข้าไปฮะกลางโล่ในทันทีครับทางด้านของซิเนียครับเจ็บหนักเหมือนกันครับเดอะลาสโฮปครับแล้วมาแล้วครับนะฮะ จีฟอร์สวัน มาเคลียร์ก่อนเคลียร์ vision ก่อน ด้านบน
The dragon has spawned.
ด้านบน ว่ายังไงจัดติดดาเมเซียไปแต่ไม่ตายครับและตัวเองก็รอดเหมือนกันครับแล้วฉีกออกขวามาครับตรงนี้ฮะ แล้วมาชื่นใจครับกับการเหยียบฮันนี่ฟู้ดครับของอย่างนี้อย่าไปกินครับรสชาติไม่ดีฮะที่เคยกินมาแล้ว ใครเคยกิน confirm ได้รสชาติแย่จริงๆแต่บางคนบอกอร่อยนะ หรือเรารสนิยมไม่ดีวะ เห็นไหมครับปักหวาดไว้ครับ ไม่รีบครับมังกรตัวนี้ครับ ปล่อยไว้ได้ครับนะฮะ อย่าไปผีผามอะไร อ่ามังกรลมครับ มังกรเดินไวที่ใครๆแอบไม่ค่อยต้องการ อยากได้อย่างอื่นมากกว่า อ่ามาเคลียร์วาดไว้ แจ๊ะไปหนึ่งทีครับเรียกออกมาหลอกหลอกเหมือนเปิดแล้วนะ เออฉันเปิดแล้วนะ ภาพสุดท้ายที่เห็นจะเป็นเห็นแบบ เข้าไปตีมังกรอยู่ วาร์ปกลับครับโอเซเว่นทีครับตรงนี้โดนโป๊กไปฮะโยนถังมาบอกอยู่ดื่มเป็นเพื่อนกันก่อนจะรีบกลับไปไหน มีใครตามอยู่ที่บ้านเหรอ จีฟอร์สวันมาแล้วเจอกับทางด้านของซินเนียครับแซดแซดมาจังหวะนี้ครับโซนิกเวฟมาฮะลากออกในทันทีครับทางด้านของ จีฟอร์สวัน ถอยออกมา โอประคองกันหนักครับเกมนี้น่าจะทรงยาวกันทั้งคู่เงินไม่ได้ห่างกันเลยครับนะฮะสกอร์การฆ่าเสมอกันอยู่ครับหนึ่งต่อหนึ่งครับผ่านไปห้านาทีกว่าๆแล้ว ล็อตอัพเอทครับจากทางด้านของขนมฮะกากัด น้องคิดดูขนาดเหยียบยัง slow อ่ะ เอาเข้าปากรสชาติจะเป็นอย่างไร นะฮันนี่ฟุต ซิเนียมาในจังหวะนี้ครับ มาอีกแล้วครับเปิด ulti มากระโดดใส่เข้าเดอะลาสโฮปครับแล้วใส่ไปหนึ่งกระบวนท่าครับและรอดหรือเปล่าไม่รอดครับ กระโดดข้ามขื่อไปครับและแถมซินเนียอีกตัวไหมคิลเลอร์อินสติงมาครับโดนเตะกลับมาครับแล้วเป็นทางด้านของลีซินแซนแซครับทำได้สวยฮะ
Has spawned.
และพยายามที่จะเอาครับ เอ ดี ซี Machine ครับแต่ เอ ดี ซี Machine เองตอนนี้
Champion slain.
โดนทางด้านของดาเวนเข้ามาปาดชูริเกน ไฟพอยต์ไฟพอยต์ชูริเกน
Double kill. Champion slain.
มาจังหวะนี้ตีทางด้านของฮันนี่ฟุตไว้ก่อนครับแล้วโอเซเว่นทีเดินออกมาครับ อืม อ่ะเช็คนิดนึง ว่าอัพอะไรนำโอ้ น่าสนใจครับ ดูครับ นะฮะอัพ Judgment นำนะครับ แล้วอัพทางด้านของคอเลตตามครับนะฮะ อัพใบไว้แค่หนึ่งครับ อ่าอัพ Decisive Strike ไว้แค่หนึ่งฮะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น้องๆอาจจะเอาไปเล่นตามกันได้นะครับ ตรงไหนที่มันน่าสนใจพี่ก็พยายามเปิดดูให้แล้วกันนะครับเพราะว่านักกีฬาบางคนก็ อัพไม่เหมือนกันตามสถานการณ์ แล้วมาเปิดครับทางด้านของมังกรลมครับแลกกับลิฟครับตรงนี้ครับแซดแซด มาเปิดลิฟเช่น
Blue team has slain the dragon.
เดียวกันครับแล้วเขาได้มังกรก่อนแล้วฮะจะมีการเข้าไปแย่งทางด้านของลิฟหรือเปล่า น่าจะไม่ครับน่าจะแยกย้ายครับแล้วเทขวามา tower นี้อาจจะแตกครับเพราะมาสามตัวเลนก้ามาด้วยฮะ กลับกันครับด้านนี้ครับทางด้านของ ดาวเวนเองก็พยายามที่จะเอาป้อมซ้ายเช่นเดียวกันครับแลกกันซ้ายขวาครับคนละป้อมฮะ
Red team has slain the Rift Herald. First turret destroyed.
แต่ first turret
Blue team lost a turret.
ได้ไปนะครับทางด้านของ Muslim ที ดีครับแล้วเหมือนจะไม่กลับครับติดใจอยากได้ต่อหรือเปล่าครับมีการ warp กลับครับด้านนี้ต้องมาดูครับว่าจะกันได้หรือเปล่าครับทางด้านของถนมฮะ เอาแล้วครับ อยู่ดีๆกินอะไรกันไม่รู้ลากยาวกันไปเอาลากกันไปสองป้อมเอา สามป้อมเลยไหมไปต่อกันเลยยาวๆไปยาวไปยาวไปค่ำคืนนี้
Red team lost a turret. Blue team lost a turret.
โอ้ยังดีครับตีลิฟไปได้ครับนะฮะ Muslim ที ดีเอ้าเอ้าป้อมไหนเอา สามป้อมครับเอาสามป้อมฮะ
Red team lost a turret.
สามป้อมครับ โอ้ยเราจะเอาไปด้วยอีกตัวหนึ่งแต่เสียชีวิตไปครับ
Blue team champion slain.
ทางด้านของวารัสนะฮะวารัสเก็บไปได้จังหวะเมื่อกี้นี้ฮะเก็บทางด้านของ
Blue team champion slain.
เอ ดี ซี Machine ครับ Killer Instinct ไปแต่เก็บไม่ได้คงกะหนีไม่ได้ก็เลยจะเข้าไป trade นั่นแหละ เอาแล้วครับบอกเลยครับเดือดจริงๆครับตรงนี้ครับมาเจอกับทางโอเวนทีครับแล้วปั่นไว้ก่อนครับอัพปั่นนำฮะ มาถึงใบไปก่อนนี่อัพมาแค่หนึ่งนะ
Team champion slain.
อัพคอเลตตามนะครับไม่ได้อัพดีเซนซิฟสไตล์นำนะฮะโอ้โหแล้วรวบสวยจริงๆครับโอเลน่าจังหวะเมื่อกี้นี้ครับแล้วมาแล้วครับด้านหลังครับดาเวนนะ ล้วงครับพยายาม
Blue team double kill.
เอาแล้วได้ เอ ดี ซี Machine ไปครับหลบกลับมองไปอีกทีหนึ่งฮะ
Red team champion slain. Blue team triple kill.
ปาบอลมาแล้วไม่โดนครับแล้วหันกลับมาชุดไฟพอยชุดเกมอีกทีหนึ่งครับต้องกดทางด้านของบาเรียครับแล้วเข้าไป
Killing spree. Killing spree.
โดนป้อมยิงตายแล้วคนที่ได้เป็นทางด้าน
Red team champion slain.
ของโอเรียนาซิปแซฟครับ
Shut down.
เอออยู่ดีๆก็ไปโกรธอะไรกันมาครับบวกกันยับขนาดนี้ โอ้สวัสดีครับเจอ แล้วทำไมแก slow ล่ะเมื่อกี้เนี่ยแกเหยียบฮันนี่ฟุตเหรอ แกโดนอะไร slow น่ะ ดาเทมฟิเซอร์มาครับกาจะจับ เอ ดี ซี Machine ครับแล้วโดนสวนมาครับจังหวะนี้โดนเตะออกไปครับพี่อนุโดนออก มาฮะ
Red team champion slain.
แล้วใครสากครับ เอ ดี ซี Machine จริงๆครับเกมนี้ครับทำได้สวยฮะ ชูริเกนฟิตไปครับ ไฟพอยชูริเกนเก็บอย่างง่ายดายครับ
Blue team champion slain.
โอ้ แต่ออกมาไม่ได้แล้วไปจ่ายให้ทางด้านของ
Red team champion slain.
เอ ดี ซี Machine เพิ่มอีกคิวหนึ่ง ตอนนี้เช็ค item เอ ดี ซี Machine กันนิดหนึ่งฮะ
Baron Nashor has spawned.
แหมก็ตามภาษาไคสารนะครับ จะออกไอเทมครึ่งๆกลางนี้ไว้ อีโว ก่อนนะครับนะฮะ ก็ได้ทางด้านของ Blade of Ruined King มาแล้ว ขึ้นรองเท้าเป็น Static Enchant แล้วนะครับนะฮะ หาเก่งกล้ามแขนมา จังหวะนี้ The Last Hope หาพยายามจะเคลียร์พยายามจะโป๊กฮะ นี่ครับ อัพนำแน่นอนครับนะฮะ ซิงอาโร่ฮะ ของดีของเขาเลย นะครับจังหวะลากกล้องเนี้ย มันจะ smooth กว่า แล้วเทปพิเซอร์ไปครับ โอ้ยแล้วดึงติดตึงเอาไว้
Dragon has spawned.
แล้วแซดแซดพยายามที่จะเข้าไปขยโยกครับ แล้วพยายามที่จะออกมาฮะ ตรงนี้โดนจัดติดตามเอเชียเก็บไปครับ โอเซเว่นทีตามเก็บได้ครับ เอ ดี ซี แมชชีนกดทางด้านของ Static Enchant แล้วรอดออกไปได้ครับแต่เว้นพยายามที่จะเข้ามาฮะ โดยทิเชนเลนเก็บไปครับ รับเข้าหน้าทุกเม็ดเลยฮะ Muslim 3D เองบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันไปต่อเกมสามไหมเพ่
Red team lost a turret.
แล้วมาเปิดครับทางด้านของมังกรดินครับ Muslim 3D ฮะ
Blue team has slain the dragon.
จีฟอสวันครับเก็บมังกรดินให้กับทีมฮะ อ๋อนี่หมวกคัดสรรหรือเปล่าเนี่ยลาบดอนเดดแคปนะครับ สองคนแล้วนะครับเป็นทางด้านของโอลิน่าซิปแซปนะครับกับทางด้านของกากัสนะครับขนมฮะ แล้วขึ้นเป็น Rod of Ages ด้วยนะครับ ทั้งอึดทั้งแรงนะ มันยุคของ Archangel Staff นี่นะพี่เล่นซับวิ่งออก อ๋อถ้าสมัยสมัยฟ้าเออก็ว่าทำไมสโล ลืมดูสมัยขอบคุณครับสำหรับข้อมูลนะ ว่าเหยียบฮันนี่ฟุตเหรอทำไมสโลจังหวะเมื่อกี้นี้ อ่าแล้วตรงนี้ครับมาเจอกันครับแต่ โอ เซเว่น ที โอ เซเว่น ที ได้ไปเยอะแล้วแต่เพื่อนเขามาครับจีฟอสมาจัตติเตอร์เมเซียเก็บไปครับแล้วฉีกออกครับวิ่งยาวๆมาครับตรงนี้พี่อันฮุนมารับฮะกดสโลไว้แล้วตีแป๊ะไปหนึ่งทีหนึ่งวิ่งยาวๆครับแล้วปั่นทางด้านของมิเนียนแก้เขินไปซื้อเวลาไปได้เยอะฮะ
Down.
ชัดดาวไปแล้วครับดาวเวนครับพยายามที่จะทะเลาะกับทางด้านของ จี ฟอร์ วัน ครับบอกโผล่ออกมากระโดดเข้าใส่เอาจริงๆไปไหนเล่า
Rampage.
เป็นแรมเพจครับของ จี ฟอร์ วัน ครับแล้วตรงนี้ครับพี่อนุนะอย่าลืมฮะตัวนี้ support ครับได้ The Last Hope ไปครับที่เล่นวารัส ผมบอกแล้วคู่นี้ห้ามพลาดเดือด โอ้ my god นี่ของ support เหรอ นี่ของ support จริงเหรอเนี่ย โอ้โห ก่อเกิดครับซันไฟครับ แล้วน่าจะขึ้นกันเวทต่อนะฮะ
Red team lost a turret.
ได้ tower เป็นที่เรียบร้อยครับนะฮะ มีเกมคลิปโดนครับ ทางด้านของดาเวน เขายากหมากแพงฮะโดนใครไม่โดนโดนกากัดครับ อ้อมมาปาด ปาด ulti เข้าไปเอาโดนอีกไหนแต่ยังคงสู้ต่อไฟพอยชุนเกมครับจ่าย ulti ต่อครับเอาโดนรวบตะกดทางด้านของสตาติกเอนชานครับโดนเอฟซี เคครับเด้งกลับมากลับมาคุยกันก่อนแล้วหน้าบาลอนหมีเหลืองฮะ
Red team champion slain. Blue Shut down.
แล้ว ล่วงไปครับทางด้านของบรอม
Red team champion slain.
ครับ
Blue team lost
ตรงนี้แซดแซดพยายามที่จะจ่าย damage ครับแล้วมาไล่ครับทางด้านของกากัส ครับขนมล่วง
Red team double kill.
ไปครับโอเซเว่นทีกำลังจะล่วงครับไล่ยิงอยู่ฮะแต่
Killing spree.
ไอ ซี Machine ถอยกลับมาแล้ว แต่คนที่ตามต่อเป็นทางด้านของแซฟแซฟครับ
Unstoppable.
และต้องจ่ายทางด้านของสตาติกเอนชานไป ตรงนี้ รอรับและเป็นทางด้านของซีแซฟฮะได้ไปอีก
Red team champion slain. Shut down.
kill หนึ่งครับ shutdown อีกซะด้วย เลาะ tower ไปครับ creep กลางนะครับ minion กลางดันลึกนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเขาตายกันอยู่ฮะ ตรงนี้มี red buff แม่ติดไม้ติดมือเป็นของฝากกลับบ้านด้วยฮะ โอ้โหถ้าให้เครดิตให้ใครเกมนี้ ถ้าใจเซียนนะ จี ฟอร์ วัน ครับ จี ฟอร์ วัน ทำเกมดีมากฮะ อ่ะพูดถึงแกแล้วจะไม่เปิด item แกก็ไม่ได้
The dragon has spawned.
เอาละครับมังกรน้ำเกิดครับ มาชิงทางด้านของลิฟไว้ก่อนนะฮะตรงนี้ vision เอาได้ นอกจาก vision แล้วมันได้ในเรื่องของ movement ด้วยนะครับนะฮะ move speed ด้วยครับเดินไวมันก็ทำให้ไฟง่าย อืออะไรลอยเต็มไปหมดเลย เอ้ากระโดดโฮกไปทีนึงครับ รอซื้อ skill อ้าวแล้วได้ ulti ของวารัสมาครับจังหวะนี้บอกเพื่อนเปิดเลยเว้ย และคนที่คุมครับเป็นซิปแซฟครับโป๊กจากระยะไกลครับมี
Blue team has slain the dragon.
blue buff ด้วยครับ ได้ไปอย่างไม่ยากเย็นครับไม่มีการขัดขืนครับแล้วถมต่อหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เข้าไปอะล็อกครับ คาตาลิซึมไปครับหาจังหวะยิงอยู่ครับทางด้านของ เอ ดี ซี Machine นะแล้วล้วงหลังไม่ได้ครับล่วงไปแล้วครับทางด้านของดาเวนอัคคาริอะ ไม่มีจังหวะครับ ได้ยิงฮะเดอะลาสโฮปบอกโอ้โหเพื่อนยืนให้หน่อยดีไม่มีโอกาสชาร์จยิงเลย โอ้ไม่นะเปิดต่อในทันทีครับ เอาจริงเลือดก็ไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า damage skill มันพร้อมฮะ เข้าออกเข้าออกครับตรงนี้ผัดกันแทงไป แล้วเอายังไงแซดแซดเข้าไหมเข้าแน่นอนแล้วใครเป็นคนได้ครับเป็นทางด้านของ Muslim 3D ครับได้ไปครับบารอนนาชอนในตัวนี้ เอาละฮะโอกาสเกมสามสูงมากๆ ลาโทบอก ไม่ได้ยิงเลยเพื่อน เออ ซิเนียบอกว่า damage มันหนักหนาเหลือเกินครับโอ้โหขอขออนุญาตออกมาเป็นนี่แล้วกันนะเดดแมนเพจกากอยกับวอร์มอกนะฮะ โอ้โหซิเนียซิเนียยังเข้าไม่ถึงตัวเลยโดนไปเยอะแล้ว มีแต่เลือดครับไม่ได้มีกันเวทนะฮะ โดนโป๊กไปจังหวะนี้ ถอยออกมาครับทางด้านของดาเวนครับแล้วตามต่อครับทางด้านของ G Force วันนะ ตัว เอ ดี ซี Machine ครับแล้ว Static Enchant ไปกลางวงครับ G Force วันไปไล่ฮะให้เพื่อนได้ออกมาได้ แล้วไปทำอะไรตรงนั้นครับนี่คุณ sup จริงหรือเปล่าครับคุณเป็น support จริงหรือเปล่าจาวานโฟครับพี่อันฮุนะ support ครับแล้วด้านบนครับแยกดันครับทางด้านของ G Force วันครับตรงกลางมีการปะทะกันครับแล้วคนที่หลุดมาเป็นทางด้านของ โอ เซเว่น ที ครับมีเพื่อนรับเอาไว้ฮะโดนโป๊กโดนลวกไปครับแล้วคนที่ได้เป็นทางด้านของ เอ ดี ซี Machine นะและได้ tower ต่อในทันทีครับด้านบนก็แตกเหมือนกันครับทางด้านของ G Force วันมา แล้วทางด้านของบับบารอนยังอยู่ครับมีรถมาเยอะซะด้วย โอ เซเว่น ที กำลังจะล่วงครับจังหวะนี้มีการเตะออกจากทางด้านของแซดแซดครับทางด้านของเดอะลาสโฮปไม่ได้ยิงจริงๆครับแลกเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งฮะมีต่อในเกมที่สามครับ
Victory!